เวทเทรนนิ่งกับบอดี้เวทแตกต่างกันยังไงนะครับโอเค <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมาเยอะนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังงงแล้วก็ยังแยกความแตกต่างไม่ถูกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอตอบแบบรวบตึงตรงนี้เลยนะครับว่าเวทเทรนนิ่งกับบอดี้เวทมันคืออันเดียวกันนะครับบอดี้เวทเนี่ยมันคือเวทเทรนนิ่งอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่ามันเป็นเวทแบบที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ใดๆมาใช้นะครับแล้วก็ใช้แรงต้านจากร่างกายตัวเองล้วนๆเลยแบบนี้นะครับยกตัวอย่างท่าที่เป็นบอดี้เวทและใช้แรงต้านจากน้ำหนักของร่างกายเราก็เช่นวิดพื้นเงี้ยครับซิทอัพ squat หรือดึงข้ออย่างเงี้ยเป็นบอดี้เวทหมดเลยหลักๆก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้รู้ไว้เลยครับว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการออกกำลังกายด้วยการใช้กล้ามเนื้อแบบเน้นกล้ามเนื้อเป็นหลักบอดี้เวทก็ใช่ดังนั้นถ้าเป็นกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยบอดี้เวทก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเวทเทรนนิ่งเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าควรจะเล่นอะไรเพื่อที่จะสามารถปั้นหุ่นได้นะครับผมก็แนะนำว่าเล่นทั้ง2อย่างนั่นแหละเพราะจริงๆแล้วเวทเทรนนิ่งเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับท่าหลายๆท่าเขาก็จะมีอุปกรณ์มาช่วยเช่นดัมเบลบาร์เบล ยางยืดหรืออะไรต่างๆนานาเขาก็จะเอามาช่วยถามว่าที่เขามาช่วยเนี่ยเขาช่วยทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้ตรงจุดและง่ายขึ้นนั่นเองครับมันก็เลยจะทำให้ประสิทธิภาพของการฟิตหุ่นเห็นผลได้ดีและเร็วมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบอดี้เวทอย่างเงี้ยครับเราจะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ผมพูดตรงๆนะมันค่อนข้างยากกว่าและที่สำคัญก็คือมันเหมือนกับ พอเราโฟกัสกล้ามเนื้อยากบางทีมันเหมือนกับไม่โดน 100% อย่างผมยกตัวอย่างวิดพื้นแล้วกันวิดพื้นลองไปสังเกตตัวเองนะครับก็คือเวลาเราดันพื้นเนี่ย มันจะได้แทบทุกส่วนของร่างกายเลยนะอกหลังไหล่แขนขาหน้าท้องมันเกร็งหมดแทบจะได้ทุกส่วนเลยเหมือนจะดีนะแต่จริงๆแล้วก็คือข้อเสียของเขาก็คือ มันไม่ได้ 100% สักส่วน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ดัมเบลบาร์เบลอย่างเงี้ยสมมติเราอยากได้หน้าอกแบบเยอะๆใช่ไหมเราใช้ดัมเบล press อย่างเงี้ยเวลาเรายกขึ้นไปอย่างเงี้ยครับมันจะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกได้ค่อนข้างโดนและ ตรงจุดมากกว่าโดยเฉพาะแบบคล้ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นในน้ำหนักที่เหมาะสมนะโอ้โหมันโดนแทบจะ 80-90% ถึง 100% เลยด้วยซ้ำไปโอเคนะครับมันก็เลยจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆเห็นผลได้เร็วกว่าแต่ บอดี้เวทก็อย่าทิ้งนะเพราะจริงๆแล้วการเล่นแบบบอดี้เวทที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เรื่องวิดพื้นอย่างเงี้ยครับการที่มันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเขาเรียก compound movement อย่างเงี้ยครับดังนั้นถ้าที่เป็น compound ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการปั้นหุ่นเหมือนกันดังนั้นแนะนำว่าโฟกัสกล้ามเนื้อให้ตรงจุดก็ดีทำ compound ด้วยก็ได้นะครับมันก็จะช่วยกันประสานให้เราปั้นหุ่นได้ดีมากยิ่งขึ้นสุดท้ายและท้ายสุดทำบอดี้เวท ทำเวทเทรนนิ่งก็ดีทำให้ครบทุกส่วนนะครับอกหลังไหล่แขนขาหน้าท้องจัดตารางดีๆและทำควบคู่กับการทำคาร์ดิโอด้วยถ้าทำทั้ง2อย่างทั้งเวทและคาร์ดิโอควบคู่กันโอ้โหผมบอกคุณเลยครับว่าผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นคุณจะเร็วดีและมหาเทพแน่นอนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ